เห็นบ่ผู้บ่าวมานั่งเฝ้านี่ บ่มักเขาก็บอกเขาไปตรงๆเป็นให้ความหวังเขาเห็นบ่เขามานั่งเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่ ฮะ ทำเป็นสวยเลือกได้นะมึง บอกเขาไม่นะเห็นอยู่บ่มัวแต่อีตุ่นเขาบ่นะไม่เอ็ดหน้าสวยม้อยอยู่นะเห็นบ่นะเห็นบ่มึงน่ะเห็นหน้ามันบ่นะมึงเบิ่งดูหน้าบักด่างนี่ ฮะ ทำเป็นนอนกระดิกห่างเสียนะมึงยอม ฮะ ว่ามันสเปกบ่ บ่ออม
พวกเอวยาวเยอะๆแล้วมันบ่ได้สนแล้ว
ว่ามันสเปกมึงบ่แบบนี้ บอกเขาละวะมึงจะเป็น ให้ความหวังเขาเองอย่าง มักบ่มักกันบอกเขาไปตัวเพนสิมาอ้ำอึ้งอยู่พี่สั่ง ฮะ บ่มักมึงบักด่างมึงเข้าใจบ่นี่ อีออมบ่มักมึงเห็นบ่นี่มันบ่ได้สนใจมึงเลย เมื่อซะไป เฮ็ดหน้าเศร้าอีกแล้วแม่หน้างอคอตกแล้ว อีออมนอนรับเสยพูน มันไม่ได้สนมึง อืมเห็นบ่เห็นบ่ฮะ อ๋อมึงยับเข้ามาเห็นบ่มันค้างฮือๆอยู่ฮะ มันค้างใส่มึงฮือๆอยู่มึงยับเข้ามาเลยไหม มันบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูมันว่าสิ มึงนอนเฝ้าไปก็มีประโยชน์หรอกกระดัง ไปหาผู้ใหม่โลดมึงอ่ะ หาเข่าข้างเดียวก็มันข้าวเหนียวนึ่งแบบนี้ละมึง <laughs> สายตาแน่มึงอีออมอ๋อ มึงว่าแต่อีตูนมันบ่ออม มันมาตัวนั้นมามึงก็อวยด่าให้เขารู้สิอีออม ฮะ มึงมักมักแบบบึกบึนบ่ บ่ มักแบบหุ่นบึกบึนมึงบ่มักแบบ แบบนี้บ่
เออมันบ่เอาดอก
มีสเปกอีกเนาะอีออมมึง สวยเลือกได้อีหลีมึง ออมกูฮู้จักแล้วมันเป็นหยังมึงคือบ่เลือกมาตัวนี้ มึงเลือกเขาที่ฐานะแม่นบ่ แม่นบ่ออมหมาตัวนี้มันบ่ ฐานะบ่ดีแม่นบ่มึงก็เลยบ่เลือกเขาแม่นบ่ หมาตัวนั้นมันมีร้านค้าแม่นบ่มีกิจการส่วน โตแม่นบ่อีออมหมาตัวนี้บ่มีกิจการส่วนโต โอ้ยอีออมกูฮู้จักแล้ว มันเป็นอย่างมึงคือบ่สนใจหมาตัวนี้มันหมาตัวนั้นมามึงอวยด่าให้มันเลย เพราะว่าหมาตัวนั้นมัน มันมีเจ้าธุรกิจส่วนตัว กูฮู้จักแล้วยอมเอ้ย